ผลจากการที่ท่านได้ไปพูดคุยกับคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะคะผู้ว่าการการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่จะขอความเห็นและก็แนวทางการจะไปเจรจาภาษีกับสหรัฐนะคะเมื่อวานนี้คุณพิชัยก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าในการหารือร่วมกันเนี่ยยังไม่สามารถสรุปได้ว่าจะใช้มาตรการอะไรเนื่องจากการแลกเปลี่ยนข้อมูลนั้นยังไม่สามารถคาดเดาผลสรุปของผลกระทบจากมาตรการภาษีที่ชัดเจนได้นะคะซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้มีผลกระทบแค่ไทยนะกับสหรัฐแต่ว่ามันเป็นประเทศอื่นๆที่เขาได้รับผลกระทบจากภาษีสหรัฐด้วยนะคะโดยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยกับกระทรวงการคลังจากนี้ก็จะทำงานร่วมกันใกล้ชิดมากขึ้นเพื่อที่จะเตรียมนะคะมาตรการรองรับผลกระทบที่จะตามมาแล้วก็ยอมรับบอกว่ามาตรการภาษีของสหรัฐนั้นเริ่มส่งผลกระทบต่อตลาดเงินตลาดทุนตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตรที่มีความผันผวนเพิ่มสูงขึ้นค่ะส่วนผลกระทบต่อผู้ส่งออกแน่นอนโดนอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม
อาจจะมาจากการที่คู่ค้าของไทยชะลอคำสั่งซื้อสินค้าซึ่งจะกระทบต่อสภาพคล่องของผู้ส่งออกได้ขณะที่ผู้นำเข้าเองก็ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบตามมาจากการส่งออกที่ชะลอตัวด้วยขณะเดียวกันค่ะก็อาจจะทำให้ผู้ที่นำเข้าของต่างประเทศนั้นต้องเร่งนำสินค้าเพิ่มขึ้นในช่วงที่สหรัฐนั้นมีการชะลอภาษีได้เช่นเดียวกันนะคะจึงจำเป็นจะต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปและนำมาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจในการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 30 เมษายนนี้ด้วยนะคะเพื่อตัดสินใจเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยและก็ดูแลค่าเงินบาทด้วยค่ะซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ให้ความเห็นนะคะบอกว่า ประเทศไทยนั้นยังคงมีสภาพคล่องในระบบการเงินในปัจจุบันตอนนี้เพียงพออยู่นะคะแต่ถ้าเราปล่อยไปถ้าไม่ติดตามเนี่ยมันก็จะกระทบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ใช่
นอกจากนี้นะคะคุณพิชัยยังพูดถึงเรื่องของการออกใบอนุญาตของธนาคารไร้สาขานะคะบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้นำส่งรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติที่จะได้รับใบอนุญาตมาแล้ว3รายด้วยกันจากมีการยื่นมาทั้งหมด5รายโดยจะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับใบอนุญาตภายหลังในกลางปีนี้นะคะจากนั้นก็จะต้องดำเนินการเปิดธุรกิจภายใน1ปีหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นให้ความเห็นชอบค่ะ